ไตรภาค Amazing เนี่ยต้องต้องไปเออช่วยคนเยอะเลยดีกว่า ต้องไปแถะๆต้องต้องไปตรงนั้นแล้วล่ะ เออโอ้ยบ้านใครเนี่ยไม่สนอะไรเลย บ้านนี้บ้านล้างแล้วด้วยบ้านคนรวย ไปมีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เฮ้ยอะไรนั่นอ่ะ จะยิงใหญ่มีของ ฉันใช้คอมดีกว่าจุ๊บจุ๊บ เนี่ยสุดมาตานี่ซื้อละฉันจะใส่กินละ นี้ต้องค่อยใส่ทีหลัง เดี๋ยวเก็บเลยจิ๊บ อืม จึ๊บ อุ้ยล่ะ นี่ผมจะ กระจะจะไปดูการทดลองของดรคอนเนอร์อาจจะ ดรคอนเนอร์เป็นผู้พ่อสัตว์จำได้ล้วนได้เสียเลยว่าพ่อสัตว์คือคนที่ทำให้บริษัทล้มละลาย จึ๊บ จึ๊บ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  เฮ้ยน้ำมันตกไปถูกแล้วล่ะ เออเขาทำนั้นนะครับคุณด็อกเตอร์คนนึงอะไรหรอเออคุณได้จะฉีดยานะเปล่าเออสีเขียวๆอ่ะ ก็ไม่ได้ฉีด ต้องใจไปคือทำไมถึงต้องใส่ร้ายพ่อผมฮะแกคือลูกเออ เบนพาร์เกอร์เหรอเออใช่ครับผมชื่อว่าปีเตอร์พาร์เกอร์ อันนี้ฉันขอเอาไปนาทีทำแบบนั้นไปเอาเพราะต้องการตัวตัวฉันเอง เสียแค่ไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ฉันจะมีข้อเสนอนะถ้าแกทำอันนี้ให้ฉันฉันจะยอมให้แกทุกอย่างเนาะ เข้าใจนะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้คุณก็กำลังทำของการเป็นกิ๊กกะการทดลองใช่ไหมครับ ฉันว่าครั้งนี้เราก็ลองแล้วนะว่าด้วยการทำเรื่องนี้ไปทำเรื่องยากมาเขาต้องฉีดยาเข้าไปในเซรุ่มของเขาแล้วสัตว์ ตัวดีเลยก็ได้ล้วนฉันไม่ได้บอกแล้วแก ถ้าแกก็ขวางฉันอีกครั้งฉันรู้ว่าแกคือสไปเดอร์แมนฮะคุณอย่าบอกใครนะ ฉันไม่บอกใครอยู่แล้วรู้ว่าแกอย่าไปบอกคนอื่นนะว่าฉันคือ ด็อกเตอร์คอนเนอร์คือบริษัทฮะ พูดกันดีแล้วกัน ไปดีกว่า สู้เลยโอ้ยด็อกเตอร์คอนเนอร์คือปีศาจที่เพิ่งฉีดยาเยอะเกินไป พระเจ้ามามาล้างแค้นเลย สู้มันมาอยู่มันมาแล้วอันนี้ไปเร็วเลย ทุบ จื้อ จื้อ อยู่ไหนฉันต้องไปฉัน ต้องไปคิดดูแล้วว่าว่าด็อกเตอร์คนนั้นตรงไหน แถวแถวนั้นมั้ง ไปตรงนี้ แต่นี้มันไม่น่าอยู่เลย จืบ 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 จะต้องแกเลยกูเกิลตอนนี้ไม่มีใครทำงานเลยตอนนี้ ว่าจะวันนี้คิวเท่าไหร่ เอ้ย จุ๊บ วิ่งจืบวิ่งเอ้ย โอ้ย จุบนั่งทำไม จึ๊บ ตามสืบนี้นี่ มาทางนี้ อ๋อนี่นะครับการการทำเกิดยานะครับนี่คือยาที่สามารถให้ฟื้นฟูแขนพวกคุณได้ถ้าคุณสีเหล้าพวกคุณจะแก้กลับมาได้เลย โอเคนะครับ จบแล้ว ตรงไหนดีเนี่ย ตอนนี้ มันต้องเป็นศีรษะแล้วสิ มันต้องการ มันไม่มีโอกาสส่งศีรษะ เราต้องให้มันกลับไปด็อกเตอร์คนหนึ่ง แต่ครับตอนนี้ได้การการทำปฏิกิริยานะครับที่แนะนำนะแรงมากพวกคุณสามารถเป็นเราสามารถเกิดฟื้นฟูได้นะครับ นี่นะครับนี่คือยาของอย่างนี้นะครับเพราะว่าสเก็ตยานี้สามารถรักษาได้เพราะว่าคนที่บอกก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์ โอ้แล้วมันต้องบอกด้วยนะเนี่ย หายไปไหนแล้ว บอกว่ามันอยู่นี่ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คอนเนอร์หนีไปได้แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ดีไปตรงนี้แล้วกันจุ๊บ เฮ้ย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 ด็อกเตอร์คอนเนอร์วันนี้ฉันใช้ดับดับศักดิ์สิทธิ์ เออ ครับไล่ปีศาจ เอ้ย มานี่เลย ฉันจะแกให้มึงตายให้ได้เลย ครับไล่ ปีศาจของแก ออก ออกมา ตอน นี้ เลย ออสการ์ออสการ์ จิบ อ่ะ เหมือนได้ยินนะ ลองฟังสถานี อ๋อนะครับตอนนี้ก็คือการเรื่องนี้จะมีอะไรบอกเรานะว่าถ้าพวกคนฉีดยานี่เดี๋ยวผมต้องพาให้ทุกคนได้แบบนี้ไปสมมติว่ามันต้องไปที่ภูเขาเอ้ยไม่ใช่สิไอ้รู้สึกไอ้ไอ้ลิซ่าไปก่อนแล้วผมสปีดรันก่อนเฮ้ย ต้องห่วงใยไปก่อน เผื่อมันไม่ทันการเวลายังใหญ่หมดอีก อ่า จี ตือ จู จู อะไรนั่นเราก็จะถึงแล้ว จิ๊บ จืด เนี่ยเนี่ย ปล่อยแล้วเออ แก ลงไปข้างล่างเลย เฮ้ย จืดเฮ้ยเจ้า เออ เออ เอ้ยเอ้ย จืด เหนื่อยกับต่อสู้ตรงนี้ด้วยโอ้ย เรียบร้อยฆ่าด็อกเตอร์คอนเนอร์ฆ่าด็อกเตอร์คอนเนอร์แล้ว จะต้องสร้างชุดใหม่แล้วสิ ชุดนี้รู้สึกมันพังพันขาดหน่อยนะเนี่ยต้องไปกับสร้างชุดใหม่แล้วโอ้โห เอ้ยดีค่ะคนละทาง โอ้โหกลับมาต้องกลับมาดีกว่า อันนี้เหนื่อยที่ต่อสู้ได้ ด็อกเตอร์คอนเนอร์ จิ๊บ จิ๊บจิ๊บอ่ะพอสุดออกมาอ้าวที่จางสุดไปไหนแล้วน่ะ แล้วที่จางสุดหายไปไหนแล้ว ก็ต่างๆอยู่ในกระเป๋าฉันเยอะๆนี่ไงเจอแล้ว เราออฟออฟเดอะ อืมดูดีกว่านั่นใครอ่ะนั่นมันเน็ตเตอร์เอ็มเจเออ ปีเตอร์ ดูอีกแล้วไม่คงไม่ไป เตอร์ก็ได้ จื้อ เฮ้ยพวกแกเล่นสักทำไมเนี่ยอันนี้แต่เอ็มเจนะ เอ่อเริ่มปัญหาแรกอะตอนนี้ฉันต้องหาปีเตอร์พาร์เกอร์เลยต้องหา นี่ปีเตอร์พาร์เกอร์เอ่อรู้สึกฉันได้ได้ sense ของทอมนะรู้สึกอยู่ตรงห้วนโรงเรียนอะ เข้าใจนะเข้าใจแล้ว เฮ้ยเราสักข้ออีกนึงว่าวันนี้สตาร์พีเปอร์มาช่วยปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ตอนนี้เศร้าอยู่ ขอให้เจอปีเตอร์ขอให้เจอปีเตอร์ โอเคพวกนี้เดี๋ยวฉันขอกัดนะเดี๋ยวฉันเอาใยออกให้
มาเขียนกำแพงนะ
จึ๊บ
อ๋อ มันไม่มีอะไรเล่นอ่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เพื่อนเล่นด้วยอยาก
เฮ้ยอ่ะอ่ะเข้าใจยังนั่นคือปีเตอร์พาร์เกอร์ เฮ้ยเฮ้ยเน็ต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 อะไรหรออ่าแกลงไปที่โรงเรียนข้างบนตึกนะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปนะอุ้ยโหโหแรงจ้ามากจะขอเก็บเอ่อขอเวลาสักครู่นะ ปีเตอร์หนึ่ง อะไรหรอ แกแกต้องตั้งสมาธิต้องที่จริง พลังที่ยิ่งใหญ่มาคงพลังเอ่อพลังที่รับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งแกรู้ได้ไงอ่ะอันนี้ลุงเป็นวันที่ตายใช่แล้ววันนี้คือวันที่เด็กๆต้องตายในตอนนั้น ลุงเป็นตายเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นทำให้ต้องอยู่กับสองสองสองยาย ฉันมียายอยู่คนนึงแกมียายเหมือนกัน ล้วนฉันรู้สึกเหมือนพ่อฉันนะ จื๊บ เข้าใจนะแกเข้าใจทุกอย่างนะแกเอ้ยกดปุ่มเลยต้องเฮ้ยต้องฟังรุ่นพี่ก่อน จริงพวกเราสามารถแก้ได้นะ แก ต้อง ไปจะ ค่ะนะ โอเค ท่านต้องสมาธิแล้ว กดไปกินก็เป็นคนเดียวโอเคนะ เข้าใจนะ เราไปห้องวิทยาศาสตร์ดีกว่า ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ก็ไม่ตายไม่ใช่เหรออาจจะเป็นภาพลวงตา ตอนนี้ต้องใส่ส่วนผสมเข้าไป ตอนนี้ ต้องรอนะ โอเคโอเค เออไอ้ถามหน่อยเออไอ้นิดแกจะบอกอะไรอ่ะ เออแกเคยมีเพื่อนไหมเคยมี เออเพื่อนเพื่อนแกอยู่ไหมไม่อยู่แล้ว เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อฉันได้ยอมตายเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่ฉันอุ้มเอ่อมือเขาไปอุ้มในมือเขา ฮะจริงเหรอ ที่ตอนนั้นเพื่อนเขาโดนเวนอมฆ่าตายจริงเหรอ ใช่แล้วเพราะว่าเหตุการณ์นั้นทำให้ฉันต้องโกรธแค้นอีกคนที่ชื่อว่าเวนอม ฉันเกลียดมันมาก ทำให้ฉันต้อง ตามหาคนคนร้ายที่ทำให้เพื่อนสนิทของฉันเสียชีวิตลงไปตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ตอนนี้ เราอาจจะตายไปแล้วก็ได้เพราะเหตุการณ์นั้น เอ่อ เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนแกทำอะไรคุยกันสองคนอะ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ใช่ไม่มีอะไร ต้องไปดูหนังสือสักที เฮ้ยถามหน่อยสิว่าแกได้นี่เปล่าว่าเคยมี เอ่อป้าเมย์แกตายเหรอ ใช่ใช่แล้วป้าเมย์ใส่พ่อแกก็ปิ้น สักคนคุยหน่อยว่าเอ้ยแกขอถามหน่อยสิว่าป้าเมย์เออป้าเมย์แกตายเปล่าไม่ตายไม่ตายในตอนนั้นอ่ะป้าป้าเมย์ของฉันรอดตัวไป ป้าเมย์ฉันไม่ตายเพราะว่าเหตุภาวนา ทุกอย่างสามารถเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมพวกหลอกตัวนั้นมันเป็นลุมตัวที่ไหนอะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันใช้โทรศัพท์แล้วบอกทุกคนนะว่าฉันคือปีเตอร์พาร์เกอร์แล้วบอกให้มาที่ที่ตรงเอ่อตรงที่กำลังกำลังสร้างอะพวกเราต้องไปสู้ต่อตรงนั้น ส่วนตรงที่ที่สู้ต่อพวกนั้นเสร็จแล้ว ฉันเหนื่อยจังเลยเนี่ย ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านเลยนะ เฮ้ยเน็ตแกจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันทำให้ทุกคนกลับบ้านให้คนลืมเอ่อปีเตอร์พาร์เกอร์อ่ะโอเคได้
เร็ว
ตึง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 เฮ้ยสรุปใส่หน้ากาก ตึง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  โอ้ โห ว้าวเฮ้ยอ่า จืบฉันเหรอเอ้ย ถ้ามีอะไรเล่าเรื่องนะในฉันนี่สบายมาก ฮ่า ฮ่า ในตอนนั้นฉันไปเข้าสู่นุ่งช่วงตอนตอนที่ฉันสร้างสุดเสร็จแล้วต้องฉันสบายเรื่องนี้ด้วย สิบ เอ้ย อ้าว
มาไม่สามารถเขียนได้ มันมีอะเยอะกระดาษเนี่ยกระดาษอะไรเรียบๆหามา
ฉันกินข้าวไปวันๆแล้วฉันถ่ายรูปไปวันๆเหมือนกันแต่ว่าฉันรู้ว่าใคร ตอนนี้ฉันได้กลับมากันสู่เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ แล้วเข้าสู่ไตรภาภาคของฉันฉันรู้นะพวกคุณอยู่ไหนไหนผมเอ่อผมสามารถเทฟุตบอลพวกคุณได้ ผมคือผู้ชายมาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและสามารถเทฟุตบอลได้หลายครั้งแล้วด้วย นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหุ่นได้ เทฟุตบอลได้แค่หนึ่งนาทีเอ่อสิบนาทีได้แค่นั้นแล้วหยุดเอ่อ เราค่อยคุยท่านผู้ชมไม่ได้แล้วนะ เทฟุตบอลนี่ ทีนี้นะครับโอ้โหมีอะไรพอแล้ว อ้าวจบไปแล้วนะครับในซีรีส์สไปเดอร์แมนของผมนั้นไตรภาคของ โทเออของแอนดรูว์กาฟิลที่จบเร็วมาก อันนี้ยังไม่ได้ทำอิเล็กโตเลยไม่ได้สู้ขี้เกียจสู้นะอันนี้ผมว่าไตรภาคนี้นะว่าโห เพิ่งมาทำได้แค่คลิปสามประท่านผู้ชมคือผมเจ๋งมากอะทำคลิปได้ยอดวิวสูง นะครับอ่าของพวกนี้นะนี่ก็คือชุดที่ผมคิดว่ายังไม่ได้ทำตอนจบนะ นี่นะครับอันนี้ค่อยคิดนะว่าจะมาทำเป็นคลิปดีไหมเนี่ยเพราะว่าได้ทีหลังตอนนี้ไม่มี ไม่มีที่ที่ผมจะทำแล้วนะในตัวเนี้ย นี่คือชุดมิสเตอร์โอนะครับจิโอ
อืมมันไม่มีอะไรเขียน
อันนี้อยู่ผ้าคลุมเดียวกันนะ อันนี้เรื่องเหมือนมิสเตอร์โอเปนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้การห่วงใยที่ยังคือบัดดี้ทำไม่ได้อะ ต้องซูมดูข้างบนนะ นั่นแหละที่คนเห็น วันนี้มีมันดรสเตนวันลืมเอามาใส่เป็นบทนะ ตอนน้องเพื่อนดรสเตนนะหนูผมเป็นคนลงmod นี้มานะ แล้วผมลืมไปตอนที่ผมเล่นผมลืมเอา mod เออเอาใส่รูปมาเล่นด้วยนะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมคือส่วนนี้คือการใส่รูปแล้วตัวสับเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบไม่รู้หนึ่งจุดสิบสองป่ะเพราะว่าเห็นเขาเล่นบ่อย คือมันนี้มันไม่ตรงแต่อันเนี้ย เนี่ยตรงละ นี่ตรงแล้วเนี่ย จับโทรศัพท์อยู่เลย คือมาตีคือไตรภาคของ The Amazing นะ อันนี้ไม่ค่อย Amazing หน่อยนะ แต่แรกที่ผมต้องพูดอะ ที่ผมเล่นในระบบได้โคตรแย่เลย นะครับตอนนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับที่ทำคลิปเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวถุงเอ่อใต้ลิงก์ที่ตรงที่เขียนนะผมซื้อตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมสอนเอ่อผมไม่มีการผมลืมเอ่อคือผมสอนหลุดอยู่เออไม่ใช่ เออเหรอผมเข้าใน YouTube แล้วซื้อเลยแล้วตั้งเข้าไปในคลิปเขานะที่เป็นผู้สร้างเวอร์ชันสี่ที่ผมเล่นนะ อันนี้คือด่านตรงที่ไปสู้ตัดตัวละครทั้งหมดในเพจเอ่อในตัวละครตัวร้ายทั้งหมดนะในแบบนี้ เออแบบไตรภาคนี้คือแบบไตรภาคของผมนะที่ทำเสร็จเออยังทำไม่เสร็จนะเหรอไตรภาคของโทมี่ของเอ่อโทเอ่อของทอมฮอลแลนด์ที่ยังทำไม่เสร็จนะรวมถึงเพย์สี่ซะด้วยที่ต้องมาทำเหมือนกันเลย
ใต้เท้า
น้องผมแกล้งผมอีกแล้ว แต่ภาคนี้ผมสามารถสามารถใส่ส่วนพวกนี้ได้แล้ว ตอนนั้นพอเราสามารถทำมันดีได้นะ
ตีติด
ไอ้เรื่องสไปเดอร์คอยโผล่ทีหลังแล้วกัน คอยทำใหม่ นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย